ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่สถานีรถไฟบ้านไผ่นะครับ การลงมาเดินเล่นครั้งแรกที่นี่ของผมนะครับ ซึ่งโครงการรถไฟทางคู่นะครับ สายชุมทางจิระถึงขอนแก่นนะครับ ก็เปิดให้บริการมานานแล้ว เขามีการแวะเยี่ยมชมอยู่หลายสถานีนะครับ แต่ยังไม่เคยลงมาบ้านไผ่เลย ซึ่งสถานีบ้านไผ่นะครับ ก็เป็นสถานียกระดับนะครับ ตัวอาคารสถานีจะอยู่ด้านล่างครับ ระดับพื้นดิน ส่วนตัวทางรถไฟนะครับ จะเป็นโครงสร้างยกระดับตามที่เห็นอยู่นี้ครับ เนื่องจากมีการประท้วงนะครับ มีการต่อต้านจากคนในพื้นที่ ว่าถ้าทำเป็นให้ถนนนะครับ เป็นถนนยกระดับข้ามทางรถไฟตามแผนของรฟท.ที่ออกมาไปที่แรกนะครับ ประชาชนจะเดือดร้อนนะครับ ก็จะแบ่งชุมชนเป็นสองฝั่ง ก็เลยมีการแก้ปัญหานะครับ ให้ทางรถไฟนะครับ อยู่ลอยฟ้าแทน จากแผนเดิมที่ว่าถนนนะครับ จะต้องเป็นโอเวอร์พาสข้าม เท่าที่เดินสำรวจนะครับ ตัวอาคารก็เป็นตัวอาคารสถานี น่าจะเป็นขนาดกลางนะครับ หรือขนาดเล็ก พอเท่าที่ดูปกติถ้าเป็นพวกขนาดกลางขนาดใหญ่ก็จะมีพวกห้องประชุมห้องรับรองด้วยครับ แต่ที่สถานีบ้านไผ่จะไม่มีนะครับ แล้วห้องน้ำก็จะมีสี่ห้องนะครับ สี่ห้องถ้ารวมคนพิการได้ก็เป็นห้าห้องนะครับ นี่ก็ตัวสถานีนะครับ จะอยู่ด้านล่างนะครับ ส่วนทางรถไฟจะอยู่ด้านบน ก็จะมีบันไดเลื่อนนะครับ สี่ตัวนะครับ ลิฟต์สองตัว อำนวยความสะดวกให้ผู้โดยสารนะครับ ที่จะขึ้นชานชาลา นี่ครับ อันนี้ลิฟต์ แล้วก็บันไดเลื่อนนะครับ อยู่ติดๆกัน แล้วก็จะมีบันไดปกติด้วยนะครับ สำหรับกรณีที่บันไดเลื่อนและลิฟต์ขัดข้องนะ สถานีเป็นสถานีที่สะอาดนะครับ แล้วก็ตกแต่งได้สวยงามครับ นี่ครับ ตัวป้ายชื่อสถานีนะครับ ก็เป็นไม้หมอนเก่านะครับ ไม้หมอนเก่า หาไม้หมอนเก่ามาใช้งานนะครับ ให้คงกลิ่นอายคลาสสิกนะครับ เก็บไว้อยู่ นี่ครับ รวมถึงที่นั่งชุดนี้ด้วย ก็จะเป็นไม้หมอนเก่านะครับ ที่เคยใช้งาน ก็ยังเห็นรอยตอกหมุดนะครับ ตอกตะปู แล้วก็รอยแตกของไม้นะครับ ถ้าปัจจุบันรฟท.ก็เปลี่ยนเป็นหมอนคอนกรีต หมดแล้วทั่วประเทศนะครับ ในเส้นทางสายหลัก รวมถึงเส้นทางสายรองก็จะมีแค่บางจุดนะครับ เป็นจุดเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างเช่นสะพานแม่น้ำแคว สะพานถ้ำกระแสนะครับ ที่ยังคงมีหมอนไม้อยู่นะครับ ด้วยความจำเป็นนะครับ แล้วก็คงอนุรักษ์ไว้ แต่เส้นทางหลักๆนะครับ ทางประธานทางคอนกรีต ทางรองก็จะเป็นหมอนคอนกรีตหมดแล้วครับ นี่ก็เป็นส่วนของอาคารสถานีนะครับ แล้วก็ ช่องจำหน่ายตั๋วครับ ห้องรับส่งสินค้า นี่ครับเดิน ไปขึ้นชานชาลานะครับ เป็นสถานีที่ดูสะอาดสะอ้านมากๆครับ พนักงานดูแลทำความสะอาดเป็นอย่างดีนะครับ นี่ก็เป็นเป็นทาง ไปตลาดนะครับ ไปชุมชน เป็นสถานีที่อยู่ติดตลาดเลยนะครับ เจ้าของสะดวกต่อคนในพื้นที่มากครับ ถึงแม้จะเปิดทางคู่เลยนะครับ ปริมาณขบวนรถโดยสารก็ยัง ไม่เยอะมากนะครับ หวังว่าอนาคตนะครับจะมีการเพิ่ม ขบวนรถนะครับในพื้นที่แถบนี้เพราะว่า เป็นชุมชนที่ใหญ่นะครับ แล้วก็อยู่ใกล้ชุมชนเลย ก็คงจะ ดึงดูดให้คนมาขึ้นรถไฟอีกมากนะครับ ถ้า มีปริมาณรถมากกว่านี้ครับ นี่ครับตรงชานชาลานะครับ ทางรถไฟจะอยู่ด้านบนครับ ตลาดก็จะอยู่ติดสถานีเลยครับ